ตอนที่เตี่ยเสียค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวมันแบบพังทลายหมดแล้วอะ มันก็ต้องตั้งสติ แล้วเราก็มาคิดว่าเราจะไปยังไงกันต่อ
พี่โอมพี่โอมพี่โอมหยุดก่อนเลย อันเนี้ยมันไม่ใช่ที่เกียวบอกอะครั้งละจังหวะ
วันที่ตั้งใจจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำของคณะ
มันแค่ง่ายๆเองอะ
มันไม่มีใครเชื่อมั่นในตัวเราเลยสักคนหนึ่ง อย่างสิงโตมันหนักอะเกียวซ้อม เกียวแบก เกียวทำได้ เกียวพยายามฝึกฝนเรียนรู้ในสิ่งที่เกียวอยากจะทำ แต่สิ่งที่อยู่รอบๆหัวสิงโตที่เราต้องแบก มันหนักกว่านั้นมาก จะทำยังไงให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเรา จนวันที่เราต้องลงมือเอง ทำให้เขาเห็น ว่าเราก็ทำได้ และเขาก็ยอมรับเราในสิ่งที่เราทำ จากวันที่เป็นเด็กถือพานส้ม ไม่เคยมีใครแบบเชื่อมั่นเกียวเลย แต่ถ้าเรามีใจที่มุ่งมั่นน่ะ เราก็จะทำให้มันสำเร็จได้ อย่างแรกเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองก่อน ว่าเราจะทำได้ แล้วเราจะไปถึงจุดนั้น เชื่อว่าดี มันต้องดีน่า